กราบสวัสดีทุกคนนะครับ พบกับผมช่อง Poppani750 กันอีกแล้วนะ หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปทั้ง short cut หรือว่าจะเป็นคลิปยาวมาประมาณ 1 เดือนเนาะ <coughs> เพราะว่าไป service รถมาแล้วก็จอดรถทิ้งไว้ที่ตรังนะครับ วันนี้ผมจะมาทำแฟริ่งเพิ่มกับรถ GSX 750 ของผม ก็จะแบ่งเป็น EP EP ไปแล้วกันนะครับผมสำหรับ EP แรกไปดูกันเลยครับว่าผมเริ่มจากตรงไหน อย่าลืมฝากกดติดตามกดหัวใจกด Subscribe ให้กับช่อง Poppani750 ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อไป ไปกันเลยดีกว่า ด้วยเอากระดาษแข็งนะครับ ที่เตรียมไว้ มาออกแบบตามที่เราต้องการจะให้ชิ้นงานเป็นแบบนั้น ไปเริ่มกันเลยดีกว่า ก็เริ่มจากการวาดก่อนเลยนะครับ วาดเสร็จก็ตัดออกมานะครับ อันนี้คือแบบที่ผมต้องการเนาะ ก็หลังจากนั้นก็จะเอามาประกอบกับกาวร้อนที่จะได้ประมาณนี้ อันนี้คือแบบคร่าวๆนะ แล้วก็ลองเอาไปทาบกับชิ้นงานดูนะครับ จากนั้นก็ให้เราใช้แบบตัวเนี้ยเทียบลงไปในแผ่น PVA ของเรา เมื่อเราได้แบบจากกระดาษแข็งเสร็จแล้วนะ เราก็เอามาเทียบบนแผ่น PVA ของเรานะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะใช้ปากกาเนี่ยขีดให้มันเป็นรูปเป็นร่าง หลังจากนั้นก็จะตัดแผ่น PVA ให้เท่ากับแบบที่เราออกแบบไว้ อันนี้ผมก็ตัดแผ่น PVC เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไป หลังจากที่เราได้ชิ้นส่วนตามที่เราต้องการแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือการดัดให้เข้ารูปทรงตามที่เราต้องการ อันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นวิธีการที่ยากที่สุดในการทำแฟริ่งของผมนะ ไปดูกันเลยดีกว่าครับ วิธีการดัดก็คือเราจะใช้ไดร์เป่าร้อนนะครับผมเป่าลงไปที่ชิ้นงานของเราเพื่อที่จะให้มันเป็นรูปโค้งหรือว่ารูปแบบในตามที่เราต้องการเนาะขั้นตอนต่อไปก็คือการประกอบนะครับ การประกอบของผมก็คือจะใช้สำลีแล้วก็กาวร้อนนะ เพื่อที่จะยึดชิ้นงานที่เราตัดให้เข้าหากัน แล้วก็ประกบกันสนิทเนาะ มันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมควันขึ้นเลย จุดนี้มันจะต้องยึดให้แน่นนะ เพราะว่าเราจะใช้จุดนี้ยึดเข้ากับโครงรถของเรา เพราะว่าถ้าสมมติว่าไม่ให้แน่นอ่ะ มันหลุดขึ้นมาจะเป็นงานช้างเข้าไปอีก ไอ้ส่วนที่เกินไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการขัดทีหลัง เมื่อปอตัดแต่งมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมยังต้องทำอีกหลายชิ้น อันนี้ก็ถือว่าเป็น EP ที่ 1 แล้วกันเนาะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ มาดูกันว่ารถผมสุดท้ายแล้วจะรุ่งหรือจะร่วง อันนี้เริ่มปั้นใหม่เลยแล้วกันเนาะ ถือว่าไม่เหมือนกับรอบก่อนที่ใช้เรซินอย่างเดียวนะครับ แล้วเจอกันใหม่ EP 2 นะครับ